บำเพ็ญบารมีแห่งตนแห่งตน เพิ่มพูนฐานเก่า คือบารมีเก่า ให้หนาแน่นยิ่งขึ้น ที่ว่าดีก็เพราะสุขภาพดี จิตใจดี อากาศก็ดี เวลาก็มี เมื่อเราท่านทั้งหลาย มาบำเพ็ญบารมี ก็ขอให้บารมีเหล่านั้น ส่งเสริมชีวิตความเป็นอยู่ของญาติโยมทั้งหลาย ให้มีความสุข ให้มีความเจริญ เห็นธรรม ตามที่พระพุทธเจ้าท่านเห็นมา หลวงปู่ในนามของคณะสงฆ์ก็ขอให้ญาติโยมทุกๆคน ทุกๆท่าน มีความสุข มีความเจริญในหน้าที่การงาน ทุกคนทุกท่านเทอญ